สวัสดีค่ะ พบกับช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนล มื้อนี้เราก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ เราก็ไปลุ้นกันเลยว่าเราสิหมานน้อยหรือหมานหลาย พิกัดก็พิกัดเก่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
บ้านตากแดด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะอ้าย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ เราก็เอาทุกเห็ดที่กินได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ก็ มาป่าเห็ดรวมคือเก่าเนาะค่ะ เห็ดระโงกเพิ่นก็ออกประมาณสี่มื้อแล้วเดะเนาะ
แม่น
สี่มื้อห้ามื้อแล้ว จนเพิ่นสิวายแล้วมั้งเนาะอ้ายเนาะ เราก็ไปเบิ่งกันเนาะว่าเราสิได้เห็ดหยังแหน่เนาะ
ครับ
พอแล้วจ้า อันนี้ดอกแรกแหกหมาน อ้ายว่าไข่อิหยังนี่อ้าย
ไข่เป็ด บ่เป็ดก็ห่านแหละ มาไข่ทิ้งไว้นี่
โอ้ คือไข่ใหญ่แท้อ้าย อ้ายเก็บภาพนิ่งให้น้องแหน่ค่ะ อู้
อู้ย ใหญ่คัก
ไข่อิหยังอ้ายนี่
ได้สี่ไข่นี่แกง
ไข่อิหยัง
กินอิ่มแล้วนี่
พ้ออีกแล้วจ้า จุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดระโงกเหลือง
มื้อนี้มันก็สิอยากห่างแหน่เนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
น่ะคือ
ก็เพิ่น เพิ่นออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ คนไต่ก็หลาย
แม่น มื้อนี้หมู่เราก็มาสวยนำแหน่เนาะ
นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่ง
ไปน้อง
อีกสามค่ะ
อุ้ย กำลังงามเลยนะน้องเนาะ มีไม้ก็หลาย
หลงตาเพิ่นเนาะค่ะ
แม่น
หนามเลยนี่อ้าย ต้นหนาม เห็นบ่จ๊ะ
เห็นอยู่เนาะ
นี่ค่ะ ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พ้ออีกแล้วจ้า
มาเก็บเร็วๆเนาะ มดแดงกัดเด้นั่น ไต่นำเสือเต็มอยู่น่ะ
เก็บเร็วบ่ได้ดอกอ้าย มันคารากไม้
เพิ่งออกลึกเนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นเนาะโอ้ตัวนั้นกำลังงามเลยเนาะ จะออกแน่บ่แน่เนาะ
สีงามๆเลยจ้า ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ
อันนี้เด้เพิ่น
นี่ค่ะอีกสองจุ่มค่ะ
เอาเก็บเนาะ
บ่งามดอกค่ะ แต่ก็พอ
เพิ่นก็หมดแล้วแหละน้องเอ้ย มันก็หมดหน้าเพิ่นละมั้งนี่ผมว่า
คนไต่หลายโพด
แม่น
สงสัยเพิ่นมาแต่ภาคใต้เพิ่นมักไต่ นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ เล็มเอาเนาะอ้ายหม้องละหนึ่งสอง
แม่น
ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ จ้า อีกจอมหนึ่ง ถ้าเพิ่นบ่หลีจั่งซี้ก็สิบ่เหลือดอกเนาะ เพิ่นออกหลีหลีค่ะ จั่งเพิ่นเหลือนี่
เพิ่นมาจากภาคใต้หลายโพด มันเลยบ่ยัง
แม่นจ้ะ คนใต้ จักสิว่าหม้องใดดอกเนาะ เพิ่นก็ไต่ซุหม้อง
แต่เห็ดเราก็คือของเราแหละน้อง
อีกจุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อีกสองไข่ค่ะ ไข่เห็ดระโงกเหลือง
ไข่เพิ่นก็งามอยู่เดะเนาะ
งามอยู่ค่ะ ส่วนมาก บ่ค่อยหลายดอก เพราะว่า นี่จ้า พ้ออีกแล้วค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มนี้ก็งามอยู่เดะเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เหลืองอ่อนอ่อน ตัวนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองแท้เลยจ้ะ สีเหลืองเลย
ระวังหางไหม้เด้อเนาะ
เหลืองแท้เลยจ้ะ เหลืองอ่อนมาก นี่ค่ะ จุ่มเห็ดหลังแตกจ้า เห็ดหน้าเขียวจ้า นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ
ไปน้อง คนเขาคนออกเนาะน้องเนาะ
ออกห่างกันโพด
อืม
หม้องละจูม หัวสักจ้อย งามอยู่เด้อค่ะนี่ อันนี้จูมหลงเพิ่นค่ะ หอยทากเพิ่นกินแหน่ค่ะ
หนูคันห้อยถาดบ่กินเนาะน้อง
พุ่นอ้ายตัวงามงามอยู่พุ่นค่ะ ตัวสวยสวย งามบ่จ๊ะ
งาม
งามบ่ สวยงามมากเลย
อ้าวน้องเก็บใหญ่เลยเนาะน้อง
แม่นจ้ะ จูมกำลังงามงามเลยค่ะ สีส้ม ตอนแรกก็สิบ่มาแล้วล่ะค่ะ ก็ว่ามันสิวายล่ะ ก็เลยมาเลาะเบิ่ง เพิ่นก็ยังออกอยู่ค่ะ แต่ออกห่างห่างเนาะ แม่นบ่
แม่น
เพิ่นออกห่างห่างเนาะค่ะ นี่จ้า อีกสองจ้ะ งามงามเลยค่ะ สองจูม
งามคักเนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ คนก็ไต่อยู่เดะอ้าย หากแต่มันหลงตาเพิ่นมั้ง
อ้าวมันเฮ็ดเฮาเนาะน้องบ่แม่นเฮ็ดเพิ่น
ตัวนี้เพิ่นออกจากลึก
อืม
งามคักเลยจ้ะ
สวัสดีครับมาเด้อครับมาเก็บเห็ดผึ้งกระจอดหลังดำครับเนาะงามนะน้องเนาะมันกำลังบานเลยครับจูมหนึ่งนี่ครับ
เก็บเลยจ้า
อีกสองดอกครับโอ้สามพุ่นน้องเพิ่นออกจากไหนนี่ไปน้องครับพุ่นน้ำกระท่วมพี่น้องเอ้ยน้ำสิบ่มีให้เก็บเลยแหละน้ำท่วมเนาะ
น้ำมูลขึ้นแล้วจ้า เก็บเห็ดในป่าทามเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งแม่งอันนี้ ดอก
ตอนนี้เพิ่นก็ออกมาหัวน้ำน้ำ
ดอกนี้ออกในน้ำจ้า
น้อง พุ่นน้องอยู่ทางในพุ่นน้อง
สามดอก เห็นบ่ค่ะ อยู่ในป่าถ้ำก็อาจสิมืดแหน่เด้อค่ะ
เก็บกันยากอยู่ดอก ออกน้ำหมองหก
นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อันนั้นอ้ายเพิ่นดูดเข้าไปเก็บมาแต่ทางในเด้อค่ะ เก็บเลยจ้า ดอกจูมค่ะ กำลังออกเลยค่ะ
เอาโดด ก็มื้ออื่นบ่ได้มานะน้อง
จ้า เพื่อได้หาหน่อไม้มื้ออื่น เพื่อบ่ได้เก็บเห็ด
เฮ็ดเพิ่นมันไหวแน่แล้ว เนาะจูบหนึ่งงามๆเลยเนาะ อุ้ยก็ได้จังสีนะน้อง
แม่นค่ะ เห็ดไข่เขียวจ้า
โอ้งามๆเลยน้องเนาะ
กำลังบานค่ะ
แม่น
เห็ดก็อยากห่างคนก็หลายเนาะอ้าย ต้องเก็บผสมกัน
แม่น งามคักน้องเอ้ย
นี่ค่ะ เห็ดไข่เขียวอีกดอกจ้ะ
งามๆอุ้ย
นี่ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ
งามๆเลยเนาะ
กำลังออกจ้า นี่จ้า อีกสองจุ่ม หลงตาเพิ่น ตัวนี้บ่ค่อยงามปานใดค่ะ สองจุ่ม นี่เด้ฮอยเพิ่นเอาตัวจุ่มใหญ่
แม่น
นี่จ้ะ มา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 ไข่อิหยังนี่เร็วๆ ไข่อิหยังนี่
อุ้ยไข่นี่พี่น้องเอ้ย
ไข่หยัง
ไข่ห่านพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ ก็ถือว่าไข่เป็ดกับไข่เป็ดน้อยโพด
สีหนูว่าสีเหลืองเลยนี่
แม่นเปิดให้พี่น้องเบิ่ง
น่ะ
ดูเหลืองครับ ไป ไปขนาดน้อง
มาต่ออ้ายมามามา มาต่อเลยจ้า สามจ้า
อุ้ยพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลย
หากใหม่ล่ะ หากอิหยังน้อยน้อย หากผีป่วนบ่
แม่นละมั้งบ่แม่นดอก
หากหยังอ้ายว่านี่
หากหน่วยมันหยังนั่นนะ
อ๋อหาก
ได้
ลูกเดือยไก่
แม่น
ลูกเดือยไก่มันเป็นหากคือกันบ่
แม่นหากมันจะฟูซุมื้อนี้
นี่จ้ายังบ่ทันเบิดได้อ้ายอยู่บั่งพู้นอีก
ไป
ไปจ้ามา
ย่างก่อนน้องย่างก่อน
นี่ งามเลย
แต่เพิ่นก็อยากออกห่างกันเนาะน้อง
แม่นค่ะ ก็ถือว่าเห็ดมันเริ่มวายแล้วมันได้ มันเพาะส่ำนี้ก็ดีแล้วแหละจ้ะ อยากเอายากแหน่เพิ่นค่าหาก หากอิหยังดอก หากลูกเดือยไก่บ่ นั่นตีลังกาจ้อย
ว่า
มะพร้าว ให้หนูผานก่อน ผานดิน นี่
ฐานเพิ่นไว้ปีหน้าได้กินไหม
นี่งามบ่อ้าย
งามคักน้องเอ้ย
นี่ค่ะ กำลังออกจากไข่เลยค่ะ
งามคัก
กำลังสวยๆเลย
งามอีหลีเนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ ใหญ่ๆเลยจ้า
น้องขอภาพนิ่ง
ค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ กำลังสวยๆเลยจ้า
ฐานเพิ่นออกหลายๆแน่น้องให้เพิ่นเกิดปีหน้า
มาเบิ่งมาเบิ่งอิหยังนี่
ไปเบิ่งครับไปเบิ่งครับ
ขาวเต็มเลยจ้ะ
โอ้ย
เบิ่งติล่ะ ตูมกับบักพองอ้ายเบิ่ง
พูน
มาบ่ทันเน่าหลายแรงเบิ่ง
เน่าหลายเหี้ยงครับ
พู้น
เอาน้อง
พู้นอีกค่ะพู้นเห็นยัง
เห็นแล้ว
อู้ยหลายคักเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเก็บเนาะค่ะ เอาทางใดทางล่าง
ข้างล่างก่อนน้อง
ระวังเหยียบจูมเด้อค่ะนี่ นี่จูม มีดจิ้มเลยค่ะ
บ่ต้องยากพี่น้อง
อู้ดอกเฒ่านั่นแม่อ้ายแหม
แม่นอืมเนาะน้องเนาะ
เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อค่ะนั่น
มันเห็ดไข่ยักษ์เด้นี่น้อง
เห็ดไข่ขาวใหญ่ตัวนี้
แม่น
ตูมเนี่ยก็มีเด้ออ้ายนั่นตูมในโพนน่ะ อู้งามคักเลยจ้ะ ให้อ้ายเพิ่นดุดลงไปเก็บเด้อค่ะ มันสั่น เห็ดไข่ขาวใหญ่จ้า
โอ้น้องเอ้ย
มิติใหม่แห่งการดุดเก็บเห็ด
แต่หมู่นี่ก็
หมู่นี้ก็ได้ครึ่งโลญ้อนอยู่มั้งอ้ายนี่ เนาะ
กินบ่หมดแล้วเนาะนี่ ไว้นี่นะเนาะ
อ้ายกองไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะแตก เราค่อยมาสรุปว่ามันได้หลายปานใด
อู้ออกคักออกแน่ทะน้องเอ้ยเมื่อวานบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
เน่าตั้งสี่ห้าดอกพู้นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เสียดายเดะ เสียดายจังเลย หม้องนั้นก็เน่าสองสามดอกทางล่างอีก นี่จ้า อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ
นับให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งความงามจ้า ถ้าบ่เน่าก็หลายคักอยู่เด้อค่ะนี่เห็ดไข่ขาวใหญ่ ก็สิประมาณสิบดอกค่ะ เน่าประมาณห้าหกดอกค่ะ แต่ถ้าบ่เน่าก็ยังงามเลยค่ะ แต่ก็งามอยู่ค่ะ เพิ่นกำลังบานเนาะค่ะ แต่ถ้าดอกเพิ่นบ่เน่าแหน่เราก็ได้หลายเนาะค่ะ ก็ประมาณสิบหกดอก เพิ่นก็เน่าไปห้าหกดอกเนาะค่ะ
สรุปยอดใดยอดหมานเนาะครับเนาะ เป็นเห็ดละโงกเหลืองแล้วก็เห็ดเขาไข่ขาวครับ
จ้า ก็เป็นมีเห็ดผึ้งปนนำเนาะอ้าย เห็ดผึ้งแซ่บแซ่บเลยค่ะ
แม่น
ก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ เราก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่า พิกัดก็พิกัดเดิมเนาะค่ะ บ้านตากแดด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดสุดไปคือเก่าเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อย benzอีสานบ้านนาชาแนลแหน่เด้อค่ะ เราสิได้ตั้งใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ